สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
channel ป่าวาริสามา channel นะคะ วันนี้จะมา สอนทำรีวิวกัน
อืม อ่ะ เราเริ่มแกะซองกันเลยนะ
ขนมญี่ปุ่น วันนี้เขาจะรีบไปหน่อย
ใช่ใช่รีบนะเพราะแม่มาตามอ่ะ
<laughs> อ่านี่จะมีราเมงกับเกี๊ยวซ่าโอเค
เกี๊ยวซ่าไส้โคราชนั่นเอง
ส่วนละ
น้ำแล้วก็กรรไกรอ่ะ
ในตู้นะคะแกะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย คือมัน ว้าว <laughs> โอ้มีที่จิ้มนะ จิ้มฟัน
เฮ้ยไอ้มาหาเอง น้ำวะ
มีซองสีน้ำตาล ซองสีส้ม จะเป็นราเมงอะไรเรารู้แหละ นี่เป็นน้ำน้ำซอส
น้ำน้ำเย็นได้ปะวะ
ก็เป็น อันนี้ ไม่เอาเป็นอันนี้นั่นแหละนะคะ มีที่บีบด้วยมันครีม หุยมีอันนี้ด้วย
มันคือแป้งของเกี๊ยวซ่า
อ่า แล้วก็จะมีส้อม
เราจะทำเกี๊ยวซ่าหนึ่งอันแล้วก็ทำเป็นไข่ต้มนะ
อันนี้ โอเคโหน้ำมันมาอย่างนี้เลยเหรอพี่วิว
อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาตัดก่อนหรือไม่ต้องตัดดี แต่เวลาปั๊มเกี๊ยวซ่าต้องตัด
อ่าตัดตัดตัด
ตัดเดี๋ยวเราไปหากรรไกรมาก่อนนะ
ก็ไปตัด ไปเอามา โอเค
กรรไกรคุณอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
อ่ะเราก็จะไม่ตัดเนาะ
ตรงไหนนะ ตรงไหน
ก็เป็นช่องไปเลย
โอ้ทุกช่อง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำแป้งก่อนอันนี้
ทุกช่องเลยเหรอพี่วิว
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
อันนี้คือไส้ของเกี๊ยวซ่านะ เป็นไส้โคล่า อันนี้
รู้แล้วรู้แล้วเขารู้แล้วเราทำแล้วเราทำแล้ว
แป้งบะหมี่ ผงบะหมี่นั่นเอง
อืม เรามาทำกันดีกว่า
บะหมี่ ใช่ เริ่มแรกเลยคือเราต้องทำเกี๊ยวซ่ากันก่อนนะ
ต้องปั้นเป็นกลมๆ ไปล้างมือก่อนไป
อ่ะเราล้างมือมาเรียบร้อย
ล้างมือแล้ว
เดี๋ยวเราจะแกะแกะก่อนนะนี่
ไหนนะ อันนี้เหรอ เอามา
มันกินอร่อยด้วยนะชิม
ต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม
แบ่งครึ่ง เราจะทำในรูปมันมีเกี๊ยวซ่าสองอันใช่ไหมแต่เราจะทำอันเดียวเพราะว่าเราจะเหลือแป้ง ไว้ทำไข่ต้มกับลูกชิ้นปลานั้นด้วย
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม มันมันใช้ได้เยอะ
จะได้อยู่
มาจาก กรรไกรอยู่ไหนอะ
พ่อไม่รู้มั้ง
เห็นไหม
อ่า มาทำต่อกันเลยนะคะ
กล่อง
มันจะเป็นเบอร์ ยืดฝุดเลย
ใช่ หอมด้วยนะ
โอ้
เหมือนกินหนังฝรั่งเลย
หอมสุดๆเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองชิมดู อร่อยนะ
อ่ามาทำเกี๊ยวซ่ากัน
เกี๊ยวซ่าอย่างแรกเลยนะ เอาถุงที่บีบบะหมี่มาก่อน นี่ไงมันจะมีรอยกลมๆอยู่เห็นไหม
อืมอ่ะพี่ปั้น
เราก็ปั้นให้เกี๊ยวซ่าเป็นกลมๆก่อนละ
แล้ว แล้วบี้
เกี๊ยวซ่าเราใช้น้อยขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ เราบี้ให้ถึงวงกลมเลยนะ เราอาจจะใช้
ทั่ววงกลมนะคะ
ใช่
ขอโทษที่ใช้กล้องหน้านะ เราเราผิดไปแล้วจริงๆ เราคิดผิดจริงๆ
ทำยังไงนะช่วยกันทำยังไง
หนูเคยทำแล้วหนูจำไม่ได้
นะ มันเหนียวอ่ะพี่วิวมันทำยังไง
ก็ดึงออกมาเลยค่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
อ่ะ อ่ะดึงออกมา
ค่อยๆดึงนะคะ
ฟุช
อืม
<laughs> เอาไงคะคราวนี้
ก็ทำอย่างนี้ค่ะ
เอาใหม่ไม่ต้องอ่ะ
ปั้นเป็นวงกลม
เอาเถอะไม่ต้องใช้ละ นะคะ ไม่ต้องแบนขนาดนั้นก็ได้อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้เลย
ใส่ทำไมตรงนั้น
มาปั้นเป็นรูปไหมคะ โอ้โห แล้วอะไรเนี่ยคะ เราปั้นเป็นวงกลมก่อนนี้ไหมคะ
เอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไส้กันนะ เราจะแกะไส้กันเลย
โอ้ อ่าแล้วก็อ้าวต้องใส่ไส้อีกเหรอ
ใช่ อ่ะ เราแกะไส้ออกมาแล้วนะ
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วอ่ะทำไง
เดี๋ยวเราให้ชิมไส้กันนะ
ไม่เอา ทำยังไง
นี่นะคะคือไส้ของมัน
โอ้มา ใส่
คนนี้อาจจะทำได้ไม่สวยเท่าเรา
เฮ้ย พอ ไส้โอ้โหยืดสุดเลย
อร่อย
มันยืดไปอ่ะ ดู
มันเละนะคะ
มันเละ
บอกได้อย่างเดียวคือมันเละต่อไปเรามาทำเส้นบะหมี่กันเลย เส้นนี้ห้ามเลอะเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เราจะเอาจานมาใส่ไหมล่ะ หรือเราจะใส่จานนี้
ก็นี่ไงจาน ใส่จานนี้ไง
ใส่ถ้วยนี้
ใช่
อ่ะ เริ่มแรกเราจะทำผงน้ำกันก่อนนะ น้ำ น้ำ เราจะแกะน้ำก่อนนะ น้ำซุปก่อนนะ อ่ะ น้ำซุปเราแกะเลย
อือใช่เอาไหน
นี่คือน้ำซุปผงซองสีน้ำตาลนะ
แล้วใส่ไหน
เทใส่ถ้วยค่ะ เทใส่ถ้วยเท
เทใส่ถ้วยไหนถ้วยไหน
เทหมดเลยค่ะเนี่ย เทหมดเลย แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ
เท่าไหน
ใส่น้ำ ใส่น้ำล้นล้นเกือบล้น
เกือบล้นถ้วยนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทให้ เดี๋ยวเราจะเทให้
อืม
เดี๋ยวบอก เทไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบอกพอ พอแล้ว
อืม
อ่ะ เราก็ใช้ช้อนส้อมที่เขาให้มาคนเลยนะ
แล้วคน อืมน่ากินสุด
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทำเส้นไปก่อนนะ รอไอซ์
เราทำราเมง
ระหว่างนี้เราจะทำเส้นไปก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ
โอ้ย ขนมกระจา กินขนมกระดาษรส อันนี้เป็นรสผลไม้รวมค่ะ
คุณคะผงเส้นแกะไม่ได้ค่ะ โอ้ได้แล้วค่ะ อาจจะใช้เวลาเทนานนิดหน่อยนะ
ทำไมมันรูมันเล็กจัง
ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกไหมคะ ของน้ำราเมงพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เฮ้ย จังเนี่ย อย่าเอามือบังกล้อง
แป๊บนึง ขอแป๊บนึงนะ
มันจับกินไหม
อ่ะ ผมกระดาษซื้อมาเท่าไหร่ สองร้อย ไม่ใช่นะมันถูกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อาจจะใช้เวลานานอันนี้ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ พอโอ้โห เยอะไปไหม
โอ้ยเยอะไปไหม เยอะไปเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะมันต้องทำอะไร
มันต้องทำให้ข้นอ่ะ แต่ไม่เป็นไรยังเหลือผงอีกเยอะค่ะ
ใส่เร็วๆเร็วหน่อยมันก็ข้นอยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้วู้เฮ้
อ่ะ ผงผงแล้วแกะออกมาละ เดี๋ยวแป๊บนึง ผงยังไม่หมดค่ะ
เฮ้ยอย่ามาใส่ตรงนี้ แล้วมันก็ขึ้นอ่ะ พอแล้วมั้ง
โอเค อ่ะจะได้นะ
คนให้มันข้นนะ
ว้าวมาแล้วเคยขึ้นแล้ว
มา เราทำคนเดียวก็ได้กินคนเดียวนะคะ พี่วิวทำยังไงต่อ
ฮะ
ทำไงต่อ
อ่ะ แล้วก็คนคนก่อนนะ คนให้เข้ากัน
คนแล้วไง
พอเข้ากันแล้วเราก็ถุงค่ะถุงค่ะถุง
วิปปิ้งครีม ถุงถุง
อืม ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมันก่อน เราเก็บกินก็ได้นะคะ ผงโคล่าเนี่ย เราจะมาโรยเล่นนะคะ
เหรอ
อ่ะ คุณลองกินเกี๊ยวซ่าก่อนค่ะ
อืม
อร่อย
อืมยา
เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะถุงก่อนนะ ไม้ไม้ที่เขาให้มานี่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 เขาให้ไม้มาแล้วก็แกะแกะเลย เราก็ทำอย่างนี้นะคะ
เจาะถุงทำไม
เอาไม้เข้ามานะ แล้วเราก็เจาะถุงลงไป ให้ไม้ทะลุผ่านนี้เลย อืม
เหรอ เราก็เอาใส่
เราก็เอาอันนี้ใส่ลงไป
เดี๋ยวขอใส่ให้หมดก่อนนะคะ เรามาทำอันนี้นะ เราก็ เห็นช่อง รูป ลูกชิ้นกับไข่ แล้วก็เอาอันนี้สอดเข้าไปใส่ อืมอืม อืม อืมแล้วก็ใส่เข้าไปใน อุ้ยราเมงของเรา อ่ะ แล้วก็มาบีบค่ะ บีบ บีบเส้นของเรา เข้าไป บีบเข้าไปเลยนะ บีบเข้าไปเลย
เสมือนย้อนกลับไปในปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม การบรรเลงเพลง Blossoms on a Moonlit River in Spring เป็นความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมา เราเชื่อว่าการปรับให้ดียิ่งขึ้นในส่วนของมาตรฐานทางสุนทรียศาสตร์สมัยใหม่นั้น จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากเวอร์ชันเก่า เป็นเสมือนภาพจิตรกรรมโบราณ สีสันต่างๆที่อาจค่อยๆเลือนหายไป แต่มันไม่ได้หมายความว่านั่นไม่ใช่คลาสสิก เพราะถึงแม้ว่ามันจะเก่า แต่มันยังคงความคลาสสิกอยู่ดี องค์ประกอบของ Splendor of Folk Music ไม่ใช่แค่ขยายความประทับใจในเพลงจีนเก่าแก่ แต่ยังทำให้ความอุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมจีนนั้นเข้มข้นขึ้น
อ่ะ
ฉู่ฮั่นวอเป็นการจัดวงดนตรีใหม่ของสองบทเพลงคลาสสิก
ทำต่อ ต่อค่ะ
อย่าง Ambush from Plain Sight และ King Chu Removes His Armor ดนตรีบรรเลงคู่ของขิงผาเสาะหาแนวทางใหม่ๆ ที่จะบอกเรื่องราวของการต่อสู้ในสมัยโบราณระหว่างฉูและฮั่นมากกว่าสองพัน
ทำฉีกๆทิ้งไปก็ได้ อ่า จะมากิน
ปีก่อน
อ
ดนตรีดังกืล่าวพุ่งไปด้วยจุดเด่นด้านอารมณ์ของบุคลิกลักษณะ
ม
และถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไปยังผู้ชมทางปรัชญา
น้ำตาลทั้งนั้น
ชื่อของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็คือ Splendor of Folk Music มาจากความคิดในการรวมเอาชาติพันธุ์และเอกลักษณ์ทางภูมิภาคของจีนไว้ด้วยกัน
มากินกัน
เรารวมความหลากหลายของรูปแบบดนตรีต่างๆ ไว้ในคอนเสิร์ตของพวกเรา
มีน้ำซุปด้วย
ดนตรีโฟล์กจากหลายๆส่วนที่แตกต่างกันของจีนก็ได้ถูกนำมาแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย The China National Traditional Orchestra เริ่มการทัวร์ของพวกเขาในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเดือนนี้จะอยู่ในวอชิงตันดีซีและนิวยอร์กเป็นจุดที่สอง
อ่ะต่อป้อน
และจุดสุดท้ายของพวกเขา วงดนตรีนี้จะออกแสดงคอนเสิร์ตภายใต้ชื่อ
อ้าม
Rediscovering Chinese Music พัฒนาการในด้านดนตรีของจีนนั้นถูกพัฒนาให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น
ออกเป็นเส้นจริงๆ
จนเป็นที่ยอมรับทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการตั้งสมาพันธ์ดนตรีแห่งชาติ ยกย่องเชิดชูเกียรตินักดนตรีจีน ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมมากมายอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆที่ China Report นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ก็เกี๊ยวซ่าเราก็กิน
คาดว่าน่าจะทำให้คุณผู้ชมนะคะ รู้สึกดีตามไปด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ ความเราคงถึงสิ่งที่โชคขันโชคหวนชินหวนช่วงต่อไปกลับมารับชมรายการ
เยอะมาก
China Report กันต่อค่ะ
อืม อร่อยเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย กดติดตามได้ที่ตรงนี้ ถ้าเป็น iPad นะคะ ใครทำแนวตั้ง ทำจอเล็กอยู่ กดติดตามได้ที่ตรงนี้ นะคะ ส่วนโทรศัพท์ธรรมดา ทำ ทุกรุ่นเลย กดติดตามได้ที่ตรงนี้ค่ะ กดไลค์ได้ที่ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย